สวัสดีครับ คลิปนี้ เป็นคลิปที่สองของปีหกหกนะครับนะ วันนี้เช่นเคยครับ เอาของดีมาฝาก พี่น้อง เอฟ ซี ช่างแกะอีกนะครับ ของดีราคาไม่แพงนะครับนะ อ่าเป็นมีดครับเป็นมีดมีดเหน็บนะครับเป็นมีดเหน็บเล็กนะครับ เป็นมีดเหน็บเล็กนะครับ อันนี้ ยาวประมาณหกนิ้วครับนะ พอดีว่า อ่าคราวคราวก่อนเนี่ยเอาเอามีด มีดเล็กเหล็กแบริ่งนะครับมีดเล็กเหล็กก้านวาล์วครับ มีดเล็กเหล็กก้านวาล์วทรงโบวี่ออกมาขายนะครับนะ มีอยู่สิบกว่าเล่มครับมันก็หมดไปนะฮะทีนี้ นี้มีพี่ที่ เอฟ ซี นะครับอีกหลายท่านนะครับที่อยากจะใช้มีดเล็กนะครับแต่ทีนี้มันทำไม่ทันนะครับมันช่วงปีใหม่พอดีนะครับนะ ก็หยุดกันยาวนะฮะอันนี้ก็ มันหมดไปตอนนี้ก็ยังมีอ่ามีดมีดเหน็บนะครับมีดเหน็บ อ่าทิ้งผิวไฟนะครับนะ ของปีที่แล้วนะครับอันนี้ทำมาจากอ่าเหล็กสปริงนะครับนะชุดนี้มีอยู่สิบเอ็ดเล่มนะครับนะมีอยู่สิบเอ็ดเล่มแค่แค่นั้นนะครับ ก็เลยว่าพี่ๆที่ยังไม่ได้นะที่ยังอยากจะใช้มีดเล็กอยู่นะครับนะมีดพกขนาดเล็กนะอันนี้สวยเลยนะครับเนี่ย ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ สันก็หนานะครับสันหนาสี่ห้ามิลน้ำหนักดีมากครับ ฟันไม้ฟันไม้ได้เลยนะครับอันนี้นะคมกิ๊บคมแข็งนะครับ เป็นเหล็กสปริงของอันนี้ครับของไอ้รถแบ็คโฮนะครับนะ รถแบ็คโฮนะครับ สปริง roller หน้าของตีนแท็กรถแบ็คโฮนะครับ ชุดนี้ทำเก็บไว้นะครับมีทีแรกมีสิบสองเล่มนะครับนะ ก็ ไม่รู้ว่าขายไปเล่มหรือหรือว่าไงนะ ก็สงสัยเมียแอบขายไปเล่มหนึ่งนะครับก็เหลืออยู่สิบเอ็ดเล่ม ว่าจะเอาไป อ่าลงยันแล้วก็เอามาขายนะครับ อันนี้ลงลงลงยันพระคาถานะครับสวยงามมากนะครับอันนี้นะ อ่าพระพระคาถา นะโมพุทธายะนะมะพะทะนะครับ อ่าพระพุทธหัวใจพระพุทธเจ้าทั้งเก้าทั้งห้าพระองค์นะครับ นะโมพุทธายะมะอาอุนะครับนะ นะมะพะทะเนี่ยครับนะ อีกอีกด้านหนึ่งเป็นยันพุทธซ้อนนะครับนะนะโมพุทธายะเหมือนกันนะครับ อ่าก็มะอะอุนะครับนะ นะมะพะทะนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นยัน ยันศักดิ์สิทธิ์ของเกจิอาจารย์ทั้งหลายแหละครับไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่สุขนะฮะ วัดมะขามเฒ่านะครับ อ่าแล้วก็ ที่ว่าอาจารย์ดังๆแล้วหลวงปู่เอี่ยมนะครับที่เขาลงใน ตะกรุดอะไรเนี่ยครับลงคาถาพวกนี้หมดนะครับนะ ก็อันนี้ผม ผมทำอันนี้เป็นอ่า เป็น เล่มนี้นี่จะเป็นนะโมพุทธายะนะมะพะทะนะครับและตรงนี้จะเป็นไอ หัวใจพญาครุฑนะครับกับยันพุทธซ้อนนะครับนะแคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันมหาอำนาจ โอ้เยอะแยะเลยครับสรรพคุณนะครับลอง search หาหาดูนะครับนะ เดี๋ยวพูดมากไปเดี๋ยวหาว่างมงายอีกนะครับอันนี้นะเป็นความเชื่อนะครับนะ ผู้ท่านใดที่ไม่อยากจะได้ยันก็ ก็มีนะครับนะไม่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 ลงยันก็ถ้าอยากไปใช้ครับปกติเนี่ยผมขายอันนี้นะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับนะ วันนี้นะครับ เริ่มศักราชใหม่นะครับราคาผมลดให้นะครับ ลดให้ให้ เอฟ ซี ช่างแกะนะครับ ผมจะเอาแค่แปดร้อยห้าสิบพอนะครับนะลดมาครับ หนึ่งพันสองร้อย ลดมาสี่ร้อยกว่าบาทห้าร้อยกว่าบาทนะครับนะ แล้วยังไม่พอนะครับผมจะแถมมีดเอ้ย <laughs> มีดนะหินลับมีดอัคนีนะครับ ขนาดพกพานะครับอันนี้นะอันนี้เป็นหินอัคนีขนาดพกพานะครับ ก้อนใหญ่มันก็ก้อนใหญ่มันก็จะมีนะครับใหญ่นะครับมันพกติดตัวไม่ได้นะครับนะ ก้อนใหญ่มันจะเป็นขนาดนี้นะครับนะ มันเป็นขนาดนี้อันนี้ก้อนก้อนเล็กนี่เราใส่กระเป๋าได้เลยนะครับนะใส่กระเป๋าหน้ากระเป๋าหลังได้เลย เวลาไปแคมปิ้งไปเดินป่านะครับไม่ต้องเอาแบบนี้ไปนะ ไปเดินป่าเดินแล้วใส่ถุงย่ามไปเลยนะฮะอันนี้นะ อ่าก็ใช้ ฝนมีดได้นะครับใช้ขัดขี้ไคลยังได้เลย <laughs> เมียช่างแกะเนี่ยขัดเป็นประจำเลย <laughs> ครับผมอ่าก็เป็นหินอัคนีหินภูเขาที่หายากครับจะมีแต่ที่จังหวัดลำปางแค่นั้นนะครับนะภูเขาไฟนะครับ อ่าอันนี้ก็ มีอยู่สิบเอ็ดเล่มนะครับนะก็คมนะครับ เรียกว่าคม เฉียบเหมือนกันนะครับนะคมเฉียบเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องความคมนะครับ คมคมหวานเฉียบเหมือนกันอันนี้นี่ผมฝนแบบใช้งานทั่วไปนะครับ ไม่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 ถึงกับคมเท่าไหร่นะครับนะก็พอ พอไปไปวัดไปวาตอนเช้ามืดได้อยู่นะครับนะ นะครับ คมทุกเล่มก็แล้วกันครับไม่ต้องกลัวครับ ถ้าเราจะฝนเพิ่มกว่านี้ก็ได้อยู่นะครับนะ จะเอาคมอย่างนี้ว่าโกนหนวดโกน เขาได้เลยก็ ก็ได้นะครับอันนี้ก็แข็งเนี่ยความแข็งนี่ก็ นะครับความแข็งนะครับ นี่นะครับนะแข็งกิ๊บเลยครับ สูตรเดียวกันครับมีดเล็กมีดใหญ่เนี่ยสูตรชุบเนี่ยช่างแก่เนี่ยรับประกันนะครับ เนี่ยครับ ไม่มีปัญหานะครับอันนี้ความคมความแข็งมันก็ใช้ได้หมด นะครับ นะครับ ส่วนไอ้ปลายมีดนี่ก็แข็งนะครับเจาะเจาะได้เลยครับเจาะปิ๊บเจาะอะไรได้เลยครับเจาะ แทงสังกะสีเนี่ยทะลุเลยว่างั้นนะนะครับแต่ว่ามันแหลมครับอย่าไปแทงก็แล้วกันเสียดายมันเนาะครับผม
สวยนะมีดทรง
สวยหุ่นดีครับได้สัดส่วนดีมากเลยครับอันนี้นะ อันนี้ถ้าเอาไปนะครับเอาไปให้พระเกจิอาจารย์ที่เรานับถือนะครับ ลง ลง ลงอันนี้อีกทีอธิษฐานจิตอีกทีนี่ก็โอ้โหสุดยอดเลยนะครับนะ ใช้ใช้ทำครัวใช้ตัดไม้ ตัดไม้ไผ่อะไรเนี่ยได้ไม้เล็กๆนะครับไม้ได้หมดนะครับทำครัวกกไก่กกหมูได้หมดนะครับ ลาบนะครับลาบได้หมด เนี่ยครับ คมไม่ต้องกลัว โครงเส้นโครงวานะครับนะ อันนี้เป็น เป็นของหายากเลยนะครับนะ ราคาก็มิตรภาพนะครับ แปดร้อยห้าสิบนะครับแถมหินอันหนึ่งนะครับนะ
นี้หมดแล้วหมดเลยนะครับ
หมดแล้วหมดเลยนะครับจะมีอีกชุดหนึ่ง จะมีอีกชุดหนึ่งที่ ผมเก็บไว้นะครับนะ แต่ว่าถ้าชุดนั้นทำเสร็จนี่ผมจะเอามา ใส่เป็นด้ามเขาควายนะครับจะเอาไปเข้าวิธีนะครับนะ พอดีว่าจะเอาไปเข้าวิธีแล้วก็จะขายอีกราคาหนึ่งแต่ว่ายังทำไม่เสร็จตอนนี้นะแต่อันนี้ที่ทำเสร็จแล้วนะครับมันในปีหกห้านะครับก็จะแบ่งให้ เอฟ ซี ช่างแก่เอาไปเก็บไว้นะครับนะเป็นของเป็นมงคลนะครับกับตัวเองกับ กับมิตรสหายกับ ครอบครัวนะครับนะ เอาไว้ปกปักรักษาป้องกันตัวเพศภัยที่มองเห็นและมองไม่เห็นนะครับ ก็ ช่างแก่ก็เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ เจ็ด สอง ศูนย์ นะครับ ไลน์มาก็ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ดแปดศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ครับ อ่า รีบๆหน่อยนะครับนะ เพราะว่ามันมันมีไม่มากนะครับ อ่า คลิปหลังๆนี่ครับ สามสี่ คลิปที่ลงไปเนี่ยครับ มันไม่พอขายนะครับนะ สินค้ามันไม่พอขายครับ ลงแป๊บเดียวนะสัก ชั่วโมงสองชั่วโมงก็หมดแล้วนะครับนะ แล้วก็ต้องรับออเดอร์นะครับ รับรับออเดอร์ไว้นะครับ เพื่อรักษาน้ำใจกันไว้นะครับ รับออเดอร์แล้วก็ต้องรอนะครับ ก็ถ้าหมดแล้วก็ จะบอกให้นะครับ แล้วก็เป็นคนๆไปแล้วก็ไอ อันนี้ครับ แล้วก็สั่งทำออกมาได้อีกนะครับนะ แต่ว่าชุดนี้ผมมีอยู่ สิบเอ็ด เล่มบอกตามตรงนะครับ รีบๆหน่อยกันแล้วกันครับ แปดร้อยห้าสิบ ครับ สวัสดีครับ